สถานการณ์ไฟป่าบนเกาะเลสบอสในทะเลอีเจียนประเทศกรีซยังคงลุกไหม้ต่อเนื่องเป็นวันที่สองเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงอีกสองหมู่บ้านเนื่องจากว่าไฟป่าโหมไหม้เข้าใกล้บ้านเรือนประชาชนในชุมนุมชนหลังจากที่เริ่มลุกไหม้ในเขตป่าเชิงเขาแล้วก็เผาผลาญบ้านเรือนรวมทั้งร้านอาหารที่อยู่ติดชายหาดไปบางส่วนด้วยครับ เช่นเดียวกับพื้นที่ทางตะวันตกและทางเหนือของกรีซได้เกิดไฟป่าละลอกใหม่ขึ้นอีกหลายจุดก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงก่อนที่ไฟป่าจะลามเข้าถึงที่พักอาศัย สำหรับสถานการณ์ไฟป่าละลอกใหม่เกิดขึ้นท่ามกลางอุณหภูมิที่พุ่งทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่ของกรีซรวมทั้งกำลังเผชิญกับภาวะคลื่นความร้อนหรือว่าฮีทเวฟแผ่ปกคลุมเช่นเดียวกับพื้นที่อื่นๆของยุโรปซึ่งล่าสุดครับกำลังแผ่ขยายเข้าสู่พื้นที่ด้านตะวันออกและคาดว่าคลื่นความร้อนจะยังคงเกิดขึ้นรุนแรงในสัปดาห์นี้ด้วย ไปดูไฟป่ากันที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐล่าสุดนะครับไฟป่าที่มีชื่อว่าโอ๊กไฟทางตะวันตกเฉียงใต้ของอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีได้เผาผลาญพื้นที่ไปแล้วเกือบ สี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร ล่าสุดสำนักงานป่าไม้เซียร่าของรัฐแคลิฟอร์เนียมีคำสั่งอพยพประชาชนมากกว่า หกพัน คนขณะที่เกวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเทศมณฑลมาริโปซาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าในครั้งนี้ครับ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ผจญเพลิงมากกว่า สี่ร้อย นายยังคงเร่งต่อสู้กับไฟป่าโดยมีเฮลิคอปเตอร์หลายลำและเครื่องบินอื่นๆเครื่องบินอื่นๆเข้าสนับสนุนการดับไฟรวมถึงรถแทรกเตอร์เกลี่ยดินและแต่การควบคุมไฟป่าใกล้อุทยานแห่งชาติโยเซมิตี ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนความชื้นต่ำและพืชพันธุ์บริเวณที่เกิดไฟป่าแห้งแล้งจากภาวะภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีของรัฐแคลิฟอร์เนียครับ